เอาละครับกลับเข้ามาในช่วงนี้นะครับเมื่อ2เบรกที่แล้วเนี่ยเราได้คุยถึงโรคมะเร็ง แล้วก็พูดถึง คู่ชีวิตของอาจารย์เองนะครับที่ได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้าย
ค่ะ
แล้วก็เกือบจะต้องสูญเสียเธอไปแล้ว เพราะว่าหมอฟันธงมาแล้วว่ามีชีวิตได้ไม่เกิน 6 เดือน จนกระทั่งอาจารย์ได้ ค้นพบนะฮะวิธีการต่างๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกันว่า
ครับ
เมื่อเจออย่างนั้นแล้วเนี่ยอาจารย์ใช้วิธีไหนบ้าง ตอนแรกบอกว่าให้ดื่มน้ำมะพร้าวเป็นน้ำมะพร้าวสดใช่ไหมฮะไม่ใช่มะพร้าวเผานะ
ครับ ใช่ครับ ไม่ใช่ครับไม่ได้ครับไม่ได้
อ๋อเผาไม่ได้
ไม่ได้ต่างกันนะบางคนก็ผู้ชมฟังเมื่อกี้มันไม่
ใช่ครับ
อ่ะ
ชัดนะเดี๋ยวไปซื้อมะพร้าวเผามา
อืมใช่ใช่อาจารย์ขาแล้วคือทุกคนเนี่ยถึงแม้ไม่ได้เป็นมะเร็งนะคะทานได้ไหมคะน้ำมะพร้าวเยอะๆอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ย
ครับ คือน้ำมะพร้าวเนี่ยมันมีประโยชน์ที่คนทุกคนสามารถจะกินได้แต่มีข้อแม้อยู่นิดหนึ่ง
ว่า
ว่าสุภาพสตรีที่มีประจำเดือนห้ามทานเพราะอาจจะเป็นไข้เลือดฤดูได้
อือฮึ อ๋อ
เพราะมันเย็น
อ๋อ
แต่ว่าถ้าสมมติคนที่มีหมดประจำเดือนแล้ว
ครับ
อือฮึ
ฮอร์โมนมันขาด ถ้าเรากินน้ำมะพร้าวดีกว่ากินยาฮอร์โมน
โอ้มันก็ไปเสริม
มันจะเสริมสร้างฮอร์โมนเองในตัวครับ
อ๋อ เหรอคะ
อืมอืม
อารมณ์หงุดหงิดอะไรขาดฮอร์โมนต่างๆเนี่ยจากน้ำมะพร้าวกินเข้าไปเดินได้เลย
อ้าวหนูเห็นมีผู้หญิงสาวๆเนี่ยอากาศร้อนๆก็เดินซื้อมะพร้าวสดๆดูดอ้าวไม่ดีเหรอคะนะ
ครับ แล้ว ถ้ามีประจำเดือนห้ามแต่ถ้าไม่หมายถึงว่าช่วงที่มีประจำเดือนของรอบเดือนของผู้
อ๋อโอเค
อ๋อช่วงที่เรามี
หญิงอ่ะ
อืม
ประจำเดือนไม่ควรทานนะคะ
ประจำเดือนนะอย่าไปกินใช่หลังจากหมดไปแล้วกินได้นะครับ
ทานได้ไม่งั้นเดี๋ยวจะคนสาวๆไม่กินกันแหละทีนี้
คือมันจะล้าง บางคนกินอาหารผิดสำแดงมาเนี่ย
อ่าฮะ
ค่ะ
อาหารผิดสำแดงมาเนี่ย ไม่รู้จะทำไงถ้าไปหาหมอก็คือต้องกินหรือก็ต้องให้น้ำเกลือกันจริงๆคุณดื่มน้ำมะพร้าว 3-4 ลูกมันจะระบายของเสียออกหมดเลย
โอเคเมื่อกี้อาจารย์เปิดประเด็นมาว่ากินอาหารผิดสำแดงงั้นผมถามเลยกันว่าคนที่ป่วยเป็นโรค
อ๋อ
ครับ
มะเร็งเนี่ยอาหารต้องห้ามมีอะไรบ้าง
อืมฮึ
อ๋ออาหารต้องห้ามของคนเป็นมะเร็งนี่สำคัญมาก
ค่ะ
เพราะว่าในปัจจุบันนี้บางทีบางคนเนี่ยเพราะความอยากนิดเดียว
อือฮึ
อยากจะกิน
ค่ะ
อย่างซุปหน่อไม้เนี่ยถ้าคนคุณเป็นมะเร็งนะ
ค่ะ
กินเข้าไปปั๊บเรียบร้อยเลย
ไปเลย
แก้ไม่ได้
มันไปไงคะมันราวีกันเหรอ
มันเป็นแสลงเขาเรียกว่าอาหารแสลงโรค
อ๋อแสลง
คือในสมัยพุทธกาลสมัยก่อนกันแล้วกันการกินอาหารเนี่ยอาหารแสลงสำหรับคนเราเมื่อตอนเป็นอิสุกอิสัยเหมือนกันคนแก่ๆก็บอกคุณห้ามกินไข่ห้ามกินเลยนะเดี๋ยวมันจะฟุ้งฟ้าเพราะว่ามันจะเป็นอาหารแสลง
อ่าฮะใช่ ค่ะ
ดังนั้นแต่ละช่วงแต่ละตอน ที่บรรพบุรุษเราทำไว้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่สอนมาว่า อันนี้แสลงนะห้ามกินมีอะไรบ้างอาหารต่างๆและ
อืม อ่า
โอเค
ก็อาหารที่ล้างยามีอะไรบ้าง
เดี๋ยวนะคะหน่อไม้เนี่ยไม่ได้ทุกชนิดหรือว่าแค่ซุปหน่อไม้อย่างเดียว
ไม่ได้ ทุกชนิดเลย
ทุกชนิดเลย
หน่อใบไผ่ตรงอะไรก็ไม่ควร
ไม่ได้ทั้งนั้นเลย
คือมะเร็งไม่ควรทานหน่อไม้อันนี้เอาไว้เลยนะคะ
โอเค อ่ะ หมดหรือยังห้ามมีอะไรไหมฮะ
มา หน่อไม้แล้วอะไร
ก็
ที่แบบ
อีกคะอาจารย์
รุนแรงเลยห้ามเลย
คือไม่ควรเดี๋ยวคุณผู้ชม
พวกของหมักของดอง ห้าม
just say no ไปเลย
ของหมักของดอง
ของหมักทุกชนิดเพราะว่าของหมักของดองปัจจุบันนี้
อือฮึ
มันมีทั้งบอกจริงว่าผมก็จะไปโทษผู้ขายไม่ได้
ค่ะ
เราต้องคิดถึงว่าเราต้องสร้างจริยธรรมให้แก่ผู้ผลิต
อืม
ค่ะ
เพราะในของหมักของดองปัจจุบันมีสารฟอกขาวสารอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมด
การบ่งการบูด
ใช่ครับใส่ก็
ทั้งผลไม้ทั้งผักเลยใช่ไหมคะที่ว่าดองเนี่ย
ใช่ครับสารฟอร์มาลงฟอร์มาลีนอะไรเยอะ
โอ้
ไม่ควรห้ามเลย
แยะเลย ใช่ครับตอนนี้
มีอะไรอีกคะ
หลีกเลี่ยงไปเลย
ว่าปัญหาว่าแล้วมันไอ้พวกนี้คือสารก่อมะเร็งทั้งนั้นนะ
อืมอืม
ก่ออีกต่างหาก
ก่อแล้วก็พวกปัจจุบันในสิ่งแวดล้อมมันก็บอกแล้วมันมีไดออกซิน
อืมฮึ
สารไดออกซินก็ทำให้ก่อมะเร็งโดยไม่รู้ตัว
อ่า
คือหมายถึงว่าคุณผู้ชมคะนอกจากที่บอกว่าเป็นมะเร็งไม่ควรจะทานอาหารหมักดองแล้วเนี่ย
ครับ
เราไม่ได้เป็นเนี่ย ก็ควรจะหลีกเลี่ยงด้วย
หลีกเลี่ยงครับหลีกเลี่ยงครับ
อาจารย์อยากจะบอกตรงนี้ว่าหลีกเลี่ยงซะด้วยนะคะคุณผู้ชม
หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงแล้วก็พยายามศึกษาอย่าไปผมไม่อยากให้คนไทยเลิกกินยานะกินยาเป็นอาหาร
อือฮึ
ค่ะ
ผมอยากให้คนไทยมาศึกษาเรื่องพืชผักสมุนไพรของคนไทยเนี่ย
ครับ
อือฮึ
มีพืชผักสมุนไพรหลายอย่างที่สามารถจะรักษาร่างกายเราให้แข็งแรง
เช่น
เอายกตัวอย่างนี้ดีกว่าอย่าบอกว่า
อ่า
ต้องบอกว่าเป็นอะไร
เช่นเลย ยกตัวอย่าง
แล้วจะแก้
อ่า
ช้างม้าวัวควาย
ด้วยอะไร ค่ะ
เขากินเนื้อไหม
ไม่สบายกินหญ้า
กินหญ้า
อืม
อือฮึ
สุนัขแมวไม่สบายกินหญ้าทำไมเขารู้ล่ะ
กินหญ้า อืม
ทั้งที่เขาพูดไม่ได้ทำไมมนุษย์เราไม่เลือกในสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเอง
กินหญ้า
กินผักกินหญ้ากินผักกินหญ้าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในผักและหญ้าเนี่ย
กินหญ้าอ๋อ นึก
มันมีตัวต้านโรคอยู่แล้วนะฮะต้านโรคหรือป้องกันโรค
อืม
อย่างไม่ต้องมองอะไรมากอย่างที่คนที่โดนเป็นสารเป็นมะเร็งเนี่ยเป็นมะเร็งเนี่ย
ค่ะ
อืม
ถ้าเขารู้วิธีการล้างสารพิษในร่างกายเขา
ค่ะ
ล้างสารพิษแบบสมัยที่ว่าเราไม่ใช้ยานะเราจะใช้อาหารเป็นยา
ค่ะ ค่ะ
ก็หนึ่งก็คือผักบุ้งแดงที่เคยอาจารย์สุติวัฒน์เคยพูดไว้ว่าการกินผักบุ้งแดงล้างพิษสารฟอร์มาลีน
กินยังไงเอาไป
เอาไปต้ม
นึ่งเอาไปต้ม
สด
เอาไปต้ม
อ่าโอเค
ต้ม
ต้มเสร็จแล้วก็คือต้มในใส่ในหม้อดิน นะครับผักบุ้ง 1 กรัมใส่ในหม้อดินแล้วก็น้ำตาลโอทึงอ่ะน้ำตาลทรายแดง1ช้อนใส่ลงไปแล้วก็ต้ม
อืม ผักบุ้งแดง อืม
ประมาณ15 นาทีพอน้ำเดือดสุกแล้วก็เอาน้ำนั้นมาดื่มกิน
อืม
ผักบุ้งนั้นสามารถเอาไปจิ้มน้ำพริกกินได้อีก
ได้อีก
ผักบุ้งแดง
ใช่ครับ
ผักบุ้งแดง
ใช่ครับ
คนที่เป็นมะเร็งควรต้ม
ต้มกิน
น้ำผักบุ้ง
ล้างสารพิษเหรอใช่
ดื่ม น้ำผักบุ้งแดงล้างสารพิษได้
อืม
ใช่ครับ
ไม่เป็นมะเร็งได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้เหมือนกัน
เพราะว่าในคิดนี่ว่าปัจจุบันนี้สารพิษรอบตัวเราเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ
เราจะโดนเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ตัวนี้เป็นตัวล้างสารพิษดีที่สุด
อ๋อ
สำหรับธรรมชาติบำบัด
ผักบุ้งแดง
แล้วทานบ่อยแค่ไหนคะ
ก็แล้วแต่เราจะกินได้ตลอดว่าไม่คืออาหารเป็นยานี่เรากินได้ตลอดเวลา
ค่ะ
อืมอืม
อ๋อ
ไม่ใช่ยาเราใช้อาหารเป็นยาต้องคิด
ค่ะ
อืมอืม
ถึงว่าในหลักธรรมชาติคือการใช้อาหารเป็นยาเรากินได้ตลอดกินมากมันก็เดี๋ยวบอกกินเป็นลืมป่วยไง
อืม
ถ้ากินไม่เป็นคุณก็จะป่วยตลอดเวลาแต่ว่าในหลักของแพทย์แผนไทยมันแล้วก็ไปอีกอย่าง
ครับ
หลักของแพทย์แผนไทยเราจะใช้ตีผลา
อืมอันนี้เคยได้ยิน
ตีผลาเนี่ยตีผลาก็คือ
มะขามป้อมอะไรไม่
มะขามป้อมสมอวิเภกสมอไทย
ค่ะอ่าค่ะ
3ตัวเนี่ยเป็นตัวป้องกันชราความชราของคนละคนแก่บางที ทำไมแก่เกินวัย
ครับ
อืม
ตัวนี้สามารถจะเป็นยาอายุวัฒนะได้
อ่า
ป้องกันความชราได้
ครับ
ป้องกันมะเร็งได้ล้างสารพิษในร่างกายได้
อ่
ครับ
จริงๆแล้วผมบอกอะ
า
ของไทยแผนโบราณตั้งแต่สมัยพุทธกาลหมอชีวกเนี่ยหมอชีวกท่านรักษาพุทธเจ้าเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ที่จริงอ่ะก็ท่านก็ให้ศาสตร์ไว้หลายอย่าง แต่เราไม่ได้นำมาใช้กันเพราะเราไปพัฒนาในเรื่องเทคโนโลยีกัน
อืม วัตถุไง มันเน้นวัตถุ
เพราะมันไม่ได้ถูกพอเน้นไปเสร็จแล้วเนี่ยเราใช้ไม่เป็น
อ่า อ่า
แบบเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ย มันมาเทคโนโลยี แต่ไอเวสไม่ได้พูดถึง
อืม
พอเวสไม่ได้พูดถึงเนี่ยเราก็ไม่ได้มีป้องกันของเสียที่มันเกิดเป็นมลพิษ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นในการจะทำอะไรเนี่ยเขาบอกแล้วว่าถ้าเรารู้ระบบให้ถูกต้อง หัวใจของสิ่งแวดล้อมก็คือเวสคือสารพิษต่างๆเราต้องกำจัดให้เป็น
อือหือ
อ๋อ
ไม่ปล่อยไปข้างนอกเช่นเดียวกันเหมือนกันคนเราเนี่ย จะทำอะไรเราต้องรู้ แล้วก็ใช้ให้เป็นกินให้เป็น แล้วก็สำคัญก็คืออย่างเมื่อกี้บอกตีพลาเนี่ย มันมีประโยชน์เยอะแยะแล้วลงทุนนิดเดียวกินเพื่อป้องกัน preventive maintenance
ครับ
ไม่ใช่บางคนบอกว่าป่วยแล้วถึงจะมารักษากัน
อือหือ
ผมต้องการให้คนไทยเนี่ย รู้จัก อาหารสำหรับ กินก่อนที่จะป่วย
อืมอืม
ป้องกันก่อนจะป่วยเพราะคนป่วยเนี่ยพอจะฟื้นฟูลำบากมาก
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ประสบการณ์ที่ผมทำผ่านมาเนี่ยผมเลยบอกว่าอะไรก็แล้วแต่คุณต้องพยายามศึกษาอยู่บนตัวของคุณเองให้ได้
ค่ะ
อย่าไปพึ่งลมหายใจคนอื่นเขา คุณจะต้องรู้ว่าอย่างถ้าสมมติคุณจะช่วยเหลือตัวเองเนี่ย คุณก็ต้องสามารถจะช่วยเหลือและรู้ในตัวคุณเองได้ แบบเดียวถ้าบอกภรรยาผมป่วยเนี่ยถ้าผมต้องจ้างคนมาดูแล ความรักความผูกพันไม่มีนะ
อ๋อโอเคอันนี้เข้าใจ
คือเราต้องอยู่ใกล้เธอดูแลเธอ
ครับ
ทุกอย่างทุกวินาทีกำลังใจ
อ่าสำคัญ
กำลังใจสำคัญที่สุดนะ
สำคัญมาก
บางคนบอกว่าฉันมีเงินฉันให้ใครดูแต่กำลังใจนั้นไม่มีเขาบอกเราต้องสร้างพลังชีวิตให้กับคนที่อยู่ใกล้ตัวเราให้ได้
อือหือ
ไม่ใช่ว่า ไปสร้างพลังชีวิตให้คนอื่นเขาบอกว่าจะสร้างก็ต้องสร้างในครอบครัวให้ดีก่อน
อืม ครับ
จะแก้ปัญหาต้องมาแก้ปัญหาในครอบครัวให้ดีก่อน
ค่อยไปดูแลคนอื่น
ใช่ครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆนี้ที่ผมได้พัฒนาการ ศึกษา
โอเคอาจารย์ครับก่อนที่จะไปต่อตอนนี้มีแฟนในรายการเราโทรเข้ามาไม่ทราบว่าจะปรึกษาเรื่องอะไรยังอยู่ในสายป่ะฮะคุณสงครามครับสวัสดีครับ
ครับ
วางหูใส่เลยคุณสงคราม
ไปเรียบร้อยแล้วคุณสงคราม ไม่เป็นไรเดี๋ยวโอน
ขอโทษ
<laughs> ไม่เป็นไร
มาใหม่
ขอโทษขอโทษครับ
ค่ะอาจารย์ไม่ค่ะอาจารย์อาจารย์ดูแลอย่างแรกที่อาจารย์บอกโอเค ดูแลเอาหัวใจลงไปเอาความรักความผูกพันด้วยเรื่องของอาหารอาจารย์ดูแลเองหมดเลย
ใช่ครับ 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 ช่วยใช่ครับ
นะคะ
ใช่ครับ
อาจารย์ให้งดให้เว้นให้อะไรบำรุงบ้างคะบอกเป็นเคล็ดลับก่อน
ใช่ครับ ต้องเลือกคือเราอย่างนี้ เธอจะกินอะไรเนี่ยเราต้องดูอาหารแสลงเนี่ยห้ามเลย
ค่ะ ไม่ทำให้ทาน
ไม่ทาน
แม้จะบอกว่าอยากทาน
ไม่ได้ต้องอธิบายเลยต้องอธิบายแล้วก็อีกอย่างก็คือหมายถึงว่า
ก็อธิบายให้ฟังโอเค ค่ะ
ในการจะอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องหนึ่งก็คือการสร้างพลังชีวิตก่อน
อืม
อืม
การสร้างพลังชีวิตเนี่ยบางสิ่งบางอย่างถ้าเราแนะเนี่ยมันก็ว่าเป็นไปผิดทาง
ครับ
ก็ต้องพาเธอไปหา เขาเรียกว่าหาอาจารย์ที่ดี
ให้มีที่พึ่งทางใจอย่างนั้นเหรออ๋อโอเค
ใช่ครับ คอร์สก็คือรู้จักคอร์สเนี่ยคอร์สของผมเนี่ยผมไปเนี่ยได้ฝึกทางใจนี่ก็คือคอร์สเนี่ยในการทำเรียนวิปัสสนากรรมฐานหรือเข้าวัดเนี่ย
ค่ะ
เข้าไปแล้วเราจะต้องไปสามารถที่จะไม่ต้องใช้เงินบริจาคอะไรหรอก
อือฮึ
เข้าไปถึงแล้วเราได้ความรู้เพื่อจะมาช่วยเหลือตัวเองได้
อือฮึ
คือผมแนะนำให้นะคอร์สธรรมชาติบำบัดและวิปัสสนากรรมฐาน แค่คุณเอาตัวไป
คอร์สธรรมชาติบำบัดและปัสนา
และวิปัสสนากรรมฐานที่ถูกต้องนะ
อือฮึ ค่ะ
อืมอืม
แล้วคุณได้ความรู้ในการที่จะช่วยเหลือคนข้างเคียงเอาความรู้ต่างๆมาโดยใช้อาหารเป็นยา
คืออาจารย์ไปปฏิบัติก่อน
อืม
ใช่ครับ
แล้วเอามาดูแลภรรยา
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วที่บอกว่าอย่างถูกวิธีคืออะไรคะ
ก็คือไม่ต้องเสียตังค์
อืม
สำคัญตรงนี้คือไม่ต้องเสียตังค์และอย่างถูกวิธีก็หมายถึงว่าเอามาใช้ได้และเป็นหลักที่ความจริง
ค่ะ
ไม่ความจริงและเราหาได้ข้างๆตัวเรา
ครับทีนี้อาจารย์ย้อนไปคืออาจารย์บอกว่าภรรยาตอนนั้นแย่มากก็คือเหมือนกับว่านอนเหลือแต่กระดูก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ทำกายภาพบำบัดด้วยหรือเปล่า
ทำครับ
ทำยังไง
ทำโดยวิธีวิปัสสนากรรมฐาน
ให้ภรรยาขึ้นมานั่งสมาธิหรือว่าอะไรฮะ
ก็นี่ไงวิปัสสนากรรมฐานมันมีหลายทาง มีหลายทางนะครับ
อ่า
อันนี้การวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเขาบอกว่ามีหลายสำนักผมไปมาทุกสำนัก
อืม
ก็คือการเหวี่ยงแขน
เหวี่ยงแขน
นอนเหวี่ยงเนี่ยเหวี่ยงแขนก็คือแบบเ
อืม
เหวี่ยงยังไงคะเหวี่ยงยังไงคะ
ขาเรียกอายตนะ อายตนะก็คือแกเดินไม่ได้นะแกต้องนอนนะวัน
อืม
ค่ะ
แรกที่ผมพาไปหลังจากไปพุทธโคดมไปวิปัสสนากรรมฐานและธรรมชาติบำบัดแล้ว ผมก็พาไป กรรมฐานแบบอายตนะ ก็คือการฝึกออกกำลังกายโดยใช้เสียงเพลงดนตรีบำบัด
ออกกำลังกาย
เป็นแบบดนตรีบำบัดเนี่ย
อ่า
ก็คือวันแรกเนี่ยแกถ้าจะเหวี่ยงแขนนอนเหวี่ยงแขนนะเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาวันแรก
ค่ะ
แทบจะไม่ไหว
ไม่ไหว
ใช่ไหม
วันที่
นอนไม่ไหว
โอเค
สองเปิดเพลง
เขาเปิดเพลงไปมีคอร์สนะเปิดเพลงเป็นแบบเขาเรียกอายตนะก็
อ่า
ค่ะ
คือการ
อ่าฮะ
ค่อยๆเหวี่ยงไปเหวี่ยงไปเหวี่ยงไป
อ่า
แล้วก็วันที่ขยับขาวันที่สองเดินได้ครับ เป็นเรื่องมหัศจรรย์
วู้
วันที่ 2เดินได้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาติดตามกันต่อว่ากำลังเข้มข้นมาก
ครับ ครับ
เหวี่ยงแขนนิดเดียววันที่2เดิน
ห้า
ครับ
ได้เลยนะครับ
นี่คือศาสตร์ที่มีมานานแล้วครับ
ห้ามพลาดนะฮะห้ามพลาดเด็ดขาดครับเดี๋ยวยังไงช่วงหน้ากลับมาติดตามต่อครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
เอาพักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะคุณผู้ชม